สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมหลังจากได้จิ๋นซีฮ่องเต้มาวันนี้มารีวิวกัน ตอนนี้ก็จะเป็นร่าง hyper นะครับเลเวลสองร้อยสี่สิบ max เป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไฟ อุปกรณ์เกียร์ที่ผมใส่ให้นะครับแซมก่อนขามปีใหม่ครับผม ช่องกลางหมวกของลอย ช่องท้ายครับ หมวกโรงเรียนอีเดน ตึงๆ skill ที่หนึ่ง เป็น skill buff นะครับ buff ให้แก่พรรคพวกนะฮะ มีสร้าง barrier นะครับหรือว่า buff อมตะนั่นแหละหกวินะฮะแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill บวกจากเกียร์ทำงานนะครับเพิ่มมาอีก สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็จะกลายเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยอด skill ที่สองครับ เป็น skill โจมตีศัตรูนะฮะ มียกเลิกอมตะ ลดการต้านทักษะศัตรูนะฮะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วย แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงใช้ได้ ความสามารถครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่โคลัมโบแก๊งนี้ลงไปอย่างน้อยสองตัวนะครับจะได้ buff พลังโจมตีนะครับ ความสามารถที่สองครับ เมื่อออกปฏิบัติการเนี่ยมันจะสามารถลอบสังหารศัตรูได้นะครับให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยตุยไปเลย หนึ่งตัวอ่า เฟี้ยวฟ้าว ความสามารถร่างเก้าดาว อะไรก็ได้แหละ ถ้าเกิดขึ้นนะ ขึ้นอะไรขึ้นเก้าดาวได้อะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับผม ตั๋วรีผมศูนย์ อนาคตอนาคตเดี๋ยวได้ขึ้นนะครับตัวนี้ มา ไปรีวิวกันครับที่ stage หลัก ด่านที่จะมารีวิววันนี้ สามเก้าหก เอาละ แร่ในเกมนะครับแร่ในเกม หนึ่งร้อยสามสิบหกครับใส่เกียร์ลดแร่ลงไปสามจุดเลยนะครับผม ออกมาจิ๋นซีฮ่องเต้ออกมาก็ buff อมตะให้พรรคพวกเลยนะครับ ปล่อยพลังขึ้นเต่าหู อุ้ย ไกลอยู่นะ โคตรไกลลึกด้วยครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่ากว้างมาก skill ตัวเนี้ยน่าสนใจครับเนี่ย ทะลุไปยังแนวหลังเลยนะฮะ นี่การ โจมตีปกติเดินเข้าไปเตะครับผม buff อันนี้ ปล่อยขึ้นพลังโอ้โหหายเกลี้ยงหายเกลี้ยง แน่นอน อีกสักรอบอุ้ย skill ลึกนะฮะลึกมากๆเลยครับผม ไปใหม่ไปใหม่ สามเก้าหกอีกรอบนึงเดี๋ยวทีนี้ผมจะให้รอให้ monster หรือศัตรูนะครับเดินมาเยอะๆก่อนอ่าเดินมาเยอะๆก่อนแล้วกันนะ อ่า ปล่อยปล่อย monster เดินมานะครับ ออกมาเยอะๆเลยออกมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวเราค่อยปล่อยจินซีลงไปนะอ่าอ่า เอาละน่าจะเยอะแล้วล่ะจินซีลงมาลูก ปล่อยคลื่นพลังทะลุไปขนาดไหนวะนะโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรอดูดิ จินซีจะชาร์จพลังตูม หายสองครับ สุดๆครับผม จินซีปล่อยคลื่นพลังหาย โอ้ยเจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ จินซีเตะครับผม บัฟเอามาตายเพื่อนครับจินซี จินซีจะชาร์จพลังก็ปล่อยขึ้นเต่าฮะปล่อยขึ้นพลังไปฮะ แน่นอนเตะป้อมก็นะ สายไหวพริบเตะป้อมหน่อยปะล่ะ เท่ดีอยู่ผมชอบนะไอตัวที่มันมีบัฟอมตะแล้วก็แบบ ปล่อยพลังแรงๆแบบนี้นะครับลึกๆแบบนี้นะ เฟี้ยวดี ทีนี้ไป พี วี พี กันดีกว่า ไป พี วี พี กัน เข้า พี วี พี เลยครับ ทีมนี้ ลุยเลยปะ ไปสอยตัวบินกันครับผม เจ้าภูใช่ไหม มากลุกไปสอยหน่อย ก็มาดิครับ ยังไงวัยรุ่น ยังไงวัยสรุ่น พัดมาพัดกลับครับ จับน้ำแข็งเลยครับผม โอ้ โอ้ย ออกันหน้าดูครับผม โอ้ย โอ้กระตุกกระตุกนิดนึงครับโอ้โหเครื่องแหลกเครื่องแหลก เครื่องแหลกครับโอ้ยออกันเยอะขนาดนี้ โอ้โหทีมแรกมาเราก็แพ้ซะแล้วครับผม งานเข้าเลยครับ มอบเลยมอบ เก่งมาก อ่าลื่นและเครื่องลื่น ไปกันต่อครับผม บวกเลย สอยต่อครับเจ้าภู มา จะเป็นยังไง มาดิครับ ว่าไงครับรอบนี้ จับน้ำแข็งไปครับผม กดอมตะไปครับผม ใช้ไอเทมแก้ทางกันนะฮะ เออพุ่งมาแล้วครับพุ่งทะยานมาแล้วฝั่งเรา ลูกไฟอัดเลยครับ น่าจะวินอยู่นะ บัฟอมตะให้เพื่อนๆหน่อยจินซี จินซีฮ่องเต้ ได้อยู่รอบนี้ วินวินครับ ต้องแบบนี้ ไปกันต่อ เฮ้ยเขามีสี่ตัวเอ้ยแปดตัวเองว่ะ ลุยดิครับรออะไร ลุยเลยครับผม เดี๋ยวรู้เลย เจอจินซีหน่อยล่ะผมเอาจินซีเปิดตัวแรกเลยเนี่ย skill เขาเฟี้ยวนะเดือนเนี้ยจินซีอ่ะ พัดมาก็พัดกลับไปดิครับผม จับน้ำแข็งลูกไฟอัดลงไปเลยครับ นี่ล่ะยังไงวัยรุ่นยังไงวัยสรุ่น เรียบร้อย สวยงามครับผม ไปกันต่อ เจอตัวบินอีกแล้วครับท่าน เจ้าภู ลุยครับ มา มาลุกลงสนามเมื่อเจอตัวบิน มาลุกมาลุก เอาละ จิ๋นซีฮ่องเต้ บัฟอมตะเพื่อนดีๆนะลูก จิ๋นซีไปแล้วครับจิ๋นซี จิ๋นซีอ่าโอ้ ก็แน่นอน เฮ้ยเล่นสนุกขึ้นนะ ไปกันต่อครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เก้าดาวแม็กเยอะเว้ย มาสกิ โอ้เท่ว่ะ ไปลุย รอบสุดท้ายฮะ ยังไงวัยรุ่น จับน้ำแข็งครับ เอาละ เอาละ กดบัฟอมตะครับผม ตีทะลุทะลวงไปเลย ขนเกลี้ยงละ กระตุกไปทีนึงครับ เปิดมาดอกแรกแพ้เลย เอ้ยเลื่อนขั้นครับ หลังจากรีแรงลงมาก็ได้อยู่นะค่อยๆไต่ขึ้นไป แพ้ทีมแรกครับ ส่องเกียร์พี่เขาหน่อยดิ ทีมที่เราแพ้นะครับผม นี่เราแพ้เกียร์แบบนี้ฮะ แน่นอน เกียร์สวยเกียร์ตึง สุดๆฮะ นอกนั้นก็วินหมดนะครับผม แจ๋ว ออกมา นี่ครับ จิ๋นซีฮ่องเต้ พอผมเปิดได้ตัวนี้มาปุ๊บ มันทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะวิ่ง เหมือนว่าตัวบัฟมันเยอะขึ้น นะตอนนี้ก็ทำแต้มไป สิบสองล้านนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบหก รอบนี้วิ่งเอาเกียร์แน่นอนนะครับผม นี่ top ห้าสิบ ที่เล็งไว้นะ top ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดห้าสิบเอ็ดถึงร้อยก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็พอได้ ค่าเกียร์ก็พอได้อยู่ แต่ถ้าสวยๆเลยนะครับก็ต้อง top ห้าสิบแหละ top ห้าสิบจะดีกว่า เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยมาทำการวิ่งแล้วกัน ค่อยมาวิ่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย